เดี๋ยววันนี้มาดูนะครับว่ากาแฟสี่ตัวนี้นะครับที่สั่งมาจากใน Shopee นะครับแอปส้มนี่แหละว่าเออเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับใครอยากจะสั่งแอปอื่นพี่ตั้มว่าก็มีเหมือนกันนะสั่งได้ทั้งหมดนั่นแหละนะแล้วก็วันนี้พามาดูสี่ตัวนี้นะไล่เรียงกันนะครับเป็นกาแฟไทยทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ single dose นั่นเองนะแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อเนี่ยมันมีความแตกต่างอะไรยังไงนะน่าจะเป็นคำตอบให้ใครหลายคนที่เออเฮ้ยอย่างละล้าลางในการที่จะสั่งกาแฟมาชงกินเองนะหรือว่าจะเปิดร้านก็ดีนะเหมือนพี่ตั้มอะไรแบบนี้นะครับว่าเอ๊ะมันมันหลากหลายเนี่ยจะสั่งอะไรยังไงรสชาติเป็นแบบไหนนะจะได้แบบอ่ะอย่างน้อยก็จะได้ไม่เปลืองนะครับไม่ไม่ต้องมา test เองอะไรเองนะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับเดี๋ยวทางซ้ายมือก่อนละกันนะครับกับนี่เลยนะครับกาแฟเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นของปางขอนนะครับดอยปางขอนในเมืองไทยเรานี่แหละนะแล้วก็ ผู้ผลิตก็ตามแบรนด์ที่บอกเลยนะพี่ตั้มไม่ขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับก็ก็ดูนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ในแอปส้มนะครับอันนี้อยากกิโลละประมาณสักโดยเอาเป็นเฉลี่ยตัวเลขกลมๆแล้วกันนะครับกิโลละสี่ร้อยนะอันนี้คือข้อเสียเนี่ยคือต้องสั่งเป็นกิโลนะพี่ตั้มไม่เห็นเขาเขาแยกแบบเป็นลักษณะร้อยกรัมสองร้อยกรัมเพื่อมาชงเองได้นะก็ก็อาจจะต้องซื้อเยอะนิดนึงนะครับในส่วนของ กาแฟปางขอนตัวนี้นะครับเดี๋ยวพี่ตั้มบอกชื่อไปเลยก็แล้วกันอ่ะไหนไหนว่าบอกทั้งหมดแล้วครับ Popular Coffee Roaster นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดการ bias หรืออาจจะแบบ พูดในสิ่งที่ดีไม่ดีอาจจะมีผลได้นะครับก็ให้ดูตามรูปเอาละกันนะครับส่วนตัวที่สองถัดมานะครับก็จะเป็นของนี่เลยนะครับดอยไทยนะ ตัวนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นห้าร้อยกรัมสองร้อยห้าสิบกรัมด้วยนะครับแต่ว่าราคาเนี่ยยิ่งยิ่งรู้สึกว่านะครับเอ๊ะไม่แน่ใจขอโทษนะครับจะไม่มีสองร้อยห้าสิบกรัมนะจะเป็นลักษณะห้าร้อยกรัมไปเลยนะแล้วก็จะเป็น หนึ่งกิโลนะซึ่งราคาไม่แตกต่างกันมากนะครับระหว่างห้าร้อยกรัมกับหนึ่งกิโลไม่แตกต่างกันมากนะครับก็เฉลี่ยแล้วนะครับกิโลละสี่ร้อยก็คือเท่ากันเลยนะครับของดอยไทยเนี่ยนะก็จะเป็นโรงคั่วนะครับที่เขาจะใช้เมล็ดของปางขอนเหมือนกันนะแต่ว่าจะเป็นเกรดอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นกาแฟของแม่จันใต้นะครับก็จะไม่ใช่ของปางขอนแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกไร่อีกผู้อ่าอีกอีกไร่หนึ่งนะครับที่ปลูกเมล็ดกาแฟอาราบิก้านะครับของแม่จันใต้เนี่ยนะครับราคาเนี่ยจากกิโลละสี่ถึงหกร้อยบาทนะครับก็จะมีราคาที่สูงกว่านิดนึงนะครับในกรณีที่ซื้อแบบสองร้อยห้าสิบกรัมสองร้อยกรัมนะครับซึ่ง เจ้านี้นะครับตัว Monkey Coffee เนี่ยก็จะเป็นโรงคั่วนะครับที่เขาจะแบ่ง ขายได้ครับคือ อาจจะขายสักสองร้อยกรัมตัวนี้ที่พี่ตั้มมีจะมีจะเป็นสองร้อยกรัมนะครับสำหรับคนที่อยากจะชงกาแฟที่บ้านได้นะครับแต่ว่าสองร้อยกรัมราคาก็จะสูงกว่านะก็จะเป็นกิโลละหกร้อยนะครับแต่ถ้าซื้อเป็นหนึ่งกิโลราคาก็จะประมาณสี่ร้อยนิดๆอ่ะนะครับประมาณเฉลี่ยแล้วก็สี่ร้อยอะครับคือแพงกว่านิดเดียวมากนะครับสำหรับแม่จันใต้ตัวนี้นะครับนะแบรนด์นี้ด้วยนะถัดมานะครับกระป๋องสีเงินเงินอันนี้พี่ตั้มแกะไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าพี่ตั้มซื้อนะครับจากที่ไหนนะครับอันนี้จะเป็นกาแฟไม่ใช่ของปางขอนแล้วก็ไม่ใช่ของแม่จันใต้นะครับจะเป็นกาแฟของดอยแม่สลองนะอันนี้จะเป็นราคาถูกที่สุดเลยนะครับตกกิโลกรัมละ สามร้อยบาทนะครับแต่ว่าเขาเองไม่น่าจะแบ่งขายนะครับจะเป็นถุงละห้าร้อยกรัม ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าเออมีเอ้ยมีแบ่งโทษทีโทษทีอันนี้มีแบ่งนะครับมีแบ่งขายด้วยนะครับแล้วก็กิโลละแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งจะเป็นตัวกาแฟแม่สลองเป็นกาแฟตัวที่ถูกที่สุดนะครับเป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอ่าเดี๋ยวพี่ต้อมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่ามาจาก โรงคั่วที่ไหนนะครับนน่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนของดอยแม่สลองเดี๋ยวพี่ต้อมขึ้นรูปไปดีกว่านะแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกาแฟกันว่าแต่ละตัวเป็นยังไงรสชาติยังไงเดี๋ยวเปิดออกมาแล้วนะครับแล้วก็พี่ตั้มใส่ตัวช้อนมาแล้วนะจะได้ดูเมล็ดกาแฟนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับตั้มให้ดูตัวนี้ก่อนนะครับตัวแรกซ้ายมือสุดนะครับปางขอนของโรงคั่ว Popular Coffee Roaster นะครับนี่นะครับก็จะเป็นคั่วเข้มทั้งหมดเออพี่ตั้มลืมบอกนะครับทั้งหมดจะเป็นคั่วเข้มทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าน่าจะเหมาะกับการทำกาแฟพวกลาเต้พวกกาแฟนมต่างๆนะครับแล้วคิดว่าน่าจะเป็นกาแฟ เอ่อที่เลือกใช้กันมากที่สุดอะนะไม่ว่าจะเป็นร้านขายหรือว่าคนที่กินชงเองที่บ้านอะนะอ่ะเนี่ยนะครับก็ใส่ช้อนมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าคั่วเข้มของเขาก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวพี่ตั้มเอาให้ดูเทียบกันนะครับซึ่งมันจะเห็นความแตกต่างพอสมควรนะครับระหว่างคั่วเข้มสองที่นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นคั่วเข้มเหมือนกันนะครับของดอยไทยนะโรงคั่วดอยไทย เนี่ยก็จะเห็นว่าโรงคั่วดอยไทยก็จะมีความมันเงาเลยนะครับเนี่ยตัวน้ำมันออกมาจากเมล็ดกาแฟเลยนะครับคั่วเข้มเนี่ยค่อนข้างจะต่างกันมากเลยทีเดียวเห็นได้ชัดเลยนะอ่าแต่ว่าด้วยความที่เมล็ดมันมีน้ำมันเคลือบนะครับพี่ตั้มไม่แน่ใจว่าตัวคาเฟอีนมันจะมันจะหมดไปหรือเปล่าตามทฤษฎีนะอ่าแล้วก็ทางดอยไทยเขาก็เคลมมาด้วยแหละนะครับว่าถ้าเป็นคั่วเข้มเนี่ยรสชาติก็เข้มขมนะแน่นอนแหละแต่ว่าเรื่องของ คาเฟอีนก็จะหดหายไปด้วยนะครับนะแล้วก็อ่าทางดอยไทยยังมีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะมีคั่วเข้มพิเศษนะคือจะเข้มมากไปกว่านี้อีกนะครับอันนี้โอ้โหนี่ก็เข้มมากกว่าตัวของป๊อปปูล่าแล้วใช่ไหมอันนี้เป็นปางขอนเหมือนกันนะครับคั่วเข้มเหมือนกันนะอ่ะทีนี้ให้สังเกตนิดนึงนะครับข้อพิจารณาของตัวป๊อปปูล่านะครับป๊อปปูล่าเนี่ยเขาจะอ่าเป็นคั่วที่ดูดูดูอ่อนกว่าใช่ไหมอ่าดูน่ากินกว่านะพี่ตั้มว่านะครับมันจะมีความเป็นเมล็ดด้านๆไม่มันเงาจนน้ำมันออกมานะแต่ว่าก็จะมีเรื่องของเอ่อเมล็ดกาแฟที่คั่วเหมือนสีไม่ไม่สีต่างกันอะนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เท่ากันนะอันนี้ไม่รู้ว่ามีผลอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวลองตอนชงดูดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเห็นไหมความมีน้ำมันไม่มีน้ำมันเนี่ยต่างกันแล้วนะครับสำหรับคั่วเข้มนะ ของสองโรงคั่วนะครับแล้วทีนี้มาดูของแม่จันใต้บ้างนะครับแม่จันใต้เนี่ยนะครับพี่ตั้มมาให้ดูอย่างนี้นะครับไม่รู้เห็นชัดเจนหรือเปล่านะครับก็จะมีความมันเงานะครับมีน้ำมันออกมาเหมือนกันนะในส่วนของรูปลักษณ์ก่อนแล้วกันนะครับสภาพภายนอกนะเนี่ยเห็นไหมครับคือจะคล้ายๆกันนะครับระหว่างปางขอนกับแม่จันใต้นะครับโรงคั่วของอ่า Monkey Coffee นะอันเนี้ยนะก็คล้ายๆกันนะครับทีนี้มาดูตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ของดอยแม่สลองนะครับก็จะเป็น กาแฟที่ถูกที่สุดนะครับแต่ว่าเป็นอาราบิก้าแท้เหมือนกันนะครับคั่วเข้มของเขาเนี่ยนะครับก็จะ ความมีน้ำมันจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเจอนะอ่าไม่ค่อยเจออ่าจะแห้งๆนิดนึงนะครับก็จะแตกต่างนะครับจากจากตัวของดอยไทยแล้วก็ Monkey Coffee พอสมควรเลยแหละนะก็จะออกแนวแห้งๆนะครับแต่ว่าจะมีความเข้มมากกว่าของ Popular Coffee Roaster นะแล้วก็จริงๆก็ปลูกต่างถิ่นกันด้วยนะครับอันนี้ของดอยแม่สลองนะครับอาราบิก้าแท้นะแต่ว่าเป็นดอยแม่สลองอันนี้จะเป็นของปางขอนนะทีนี้ราคาตัวนี้นะครับก็จะถูกที่สุดเดี๋ยวพี่ตั้มจะขึ้นโลโก้ไว้ให้ดูแล้วกันนะครับเนื่องจากมันไม่มีถุงนะคือพี่ตั้มเก็บใส่กล่องไปแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเรามาดมกลิ่นกันดูนะว่าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตัวแรกก่อนเลย นะครับก็เป็นโทนแบบออกแนวแบบช็อกโกแลตนะครับแต่ว่ามันมีความละมุนอ่อนนะครับมีความเป็นคาราเมลมาเจือๆด้วยนะครับแล้วก็มีความเป็นกลิ่นส้มมาด้วยนะครับตามหน้าถุงเลยอ่ะนะครับแค่ดมกลิ่นเนี่ยได้ได้รู้สึกนะครับว่ามันยังมีอยู่นะครับไม่ใช่คั่วเข้มแล้วแล้วมันออกไปเสียหมดนะมันก็จะมีกลิ่นรสชาติ flavor ที่ค่อนข้างจะ ดีนะครับอโรมาค่อนข้างดีนะครับอ่าจะต่อตัวต่อมานะครับจะเป็นของดอยไทยบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีกลิ่นไหม้แล้วกลิ่นไหม้กลิ่นขมแล้วนะครับ อืมนะครับอันนี้นะอ่า คือความเป็นกลิ่นส้มเนี่ยหายไปแล้วนะอ่าเดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างนะครับแม่จันใต้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับดมกลิ่นนี่อโรมามาทางเดียวกันเลยนะครับทางทางที่มาจากดอยนะครับคนละดอยกันใช่ไหมเป็นของปางขอนกับแม่จันใต้นะอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอ่าดอยแม่สลองบ้างอีกดอยหนึ่งบ้างนะครับ เหมือนกันเลยนะครับคือค่อนข้างที่จะ มันจะมีความแบบพอมันคั่วอ่าจนอโรมาจริงๆมันหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องอาจจะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นคั่วเข้มด้วยนะครับตอนนี้เท่าที่พี่ตั้มจับได้นะครับในเรื่องของกลิ่นเนี่ยเอ่อมันค่อนข้างที่จะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับในส่วนของคั่วเข้มนะครับจะมีเรื่องของเอ่อตัวของตัว Popular เท่านั้นนะครับที่ยังมีอโรมาที่ดีอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปชงกินกันนะครับว่ามีรสชาติยังไงแต่แน่นอนนะครับมันไม่ใช่เรื่องของอโรมากลิ่นอย่างเดียวนะครับมันจะต้องเป็นเรื่องของรสชาติด้วยนะครับว่ากาแฟคั่วเข้มที่ดีเนี่ยบางทีมันต้องสู้นมอะไรอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวเราลองไปชงกินกันนะว่ารสชาติเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อ่ะก็กดเอสเปรสโซ่มาแล้วนะจากเครื่องเดียวกันนะครับเป็นเครื่องล็อกที่พี่ตั้มใช้อยู่นะครับรวมถึงน้ำอุณหภูมิต่างๆนะครับปริมาตรการกด ratio ต่างๆเนี่ยก็เอาให้ใกล้เคียงกันที่สุดนะอ่ะเดี๋ยวลองมาเริ่มกันเลยนะครับทีละตัวสองตัวนะครับเดี๋ยวเริ่มจากปางขอนนะครับคั่วโดยโรงคั่ว Popular Coffee Roaster ก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดมกลิ่นดู โอ้โหหอมเลยนะครับมีความเป็นคาราเมลแบบชัดเจนอะนะครับปกติเนี่ยมันจะเจอได้ยากนะครับสำหรับกาแฟคั่วเข้มอะที่ยังมีอโรมาแบบนี้อยู่อะนะเออคือ ค่อนข้างที่จะ คั่วมาดีเลยทีเดียวนะเพียงแต่ว่ามันจะสู้นมได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองไป ทดสอบนะครับเวลาเอาไปผสมกับนมอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะตัวต่อมานะครับอันนี้เป็น ปางขอนเหมือนกันนะครับแต่ของโรงคั่ว ของของโรงคั่วดอยไทย ก็กลิ่นดีนะครับเพียงแต่ว่าไออโรมาต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะหายไปนะครับพวกกลิ่นคาราเมลต่างๆมันไม่ค่อยออกแล้วนะ แต่ก็อาจจะดีก็ได้นะครับเวลาเอาไปชงกับตัวอย่างที่บอกนะครับเป็นพวกลาเต้คาปูเอสเอสเย็นอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแม่จันใต้นะครับอันนี้น่าสนใจนะครับสำหรับแม่จันใต้นะครับโรงคั่ว Monkey Coffee นะอโรมาดีจังเลยนะครับอโรมาดีจังเลย คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เคยได้ <laughs> พี่ตั้มไม่เคยได้ ได้กินของแม่จันใต้สักเท่าไหร่ นะครับ อืมนะครับ ตัวต่อมานะครับดอยแม่สลองนะ ดอยแม่สลองเนี่ยจะมีกลิ่นแบบเป็นเอกลักษณ์ของเขาอะซึ่งบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับอย่างพี่ตั้มเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ จะมีกาแฟอีกยี่ห้อหนึ่งอะนะครับที่เป็นโรงคั่วที่ถูกๆอะนะครับใช้เมล็ดเกรดรวมๆนะครับในแอปส้มนะครับพี่ตั้มไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นใครนะครับลองไปหาดูเขาจะมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะแบบกลิ่นแบบโอ้โหเป็นเอกลักษณ์แบบหืมจะว่าเหม็นก็เหม็นจะว่าหอมก็หอมนะฮะอันนั้นอ่ะเป็นตัวที่พี่ตั้มหลีกเลี่ยงมากเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นมันจะค่อนข้างจะแบบเราไม่ชอบด้วยไงนะครับมันจะชัดเจนมากๆนะแต่ตรงนี้นะครับจะเหมือนใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าอ่อนกว่า นะครับของดอยแม่สลองนะครับพี่ตั้มบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวขออนุญาตชิมเป็นอเมริกาโน่เลยแล้วกันนะครับน่าจะเป็นเมนูที่เราทำชงไม่กินเองก็ต้องทำชงขายกันอยู่แล้วถูกไหมเป็นเมนูยอดฮิตนะครับพี่ตั้มก็เลยเอาไปผสมน้ำสักนิดนึงนะตามอัตราส่วนนะครับให้เท่ากันหมดเลยนะครับ ratio เท่ากันหมดนะครับเดี๋ยวขอลองชิมแก้วนี้ก่อนคนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับขอลองชิมตัวปางขอนเอ่อ Popular Coffee Roaster ก่อนแล้วกันนะครับอ่าพี่ตั้มทราบมานิดนึงนะครับว่าเออลืมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกเหมือนกันนะครับสำหรับปางขอน Popular Coffee Roaster ตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับที่เขาจะเป็นลักษณะการ process แบบ wash process นะครับเอาไปล้างน้ำนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวนี้นะครับจะเป็น dry process นะครับซึ่งวิธีการทำจะยุ่งยากกว่ามากนะเดี๋ยวลองชิมดูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอโรมาเนี่ยมันก็ต้องแบบดีกว่าอย่างอย่างอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับด้วยกระบวนการที่มันแตกต่างนะครับในราคาที่แบบเฮ้ยพอๆกันเลยนะครับเดี๋ยวลองชิมกันดีกว่านะว่าเป็นยังไง ความเข้มดีมากๆเลยนะครับไม่ใช่แบบความเข้มแบบจางแบบมากจนแบบว่าเฮ้ยออกเป็นแนวแบบ ส้มจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าออกเป็นแนวแบบตัวคั่วกลางคั่วอ่อนอะไรไปเลยนี่ไม่มีให้เห็นเลยนะครับซึ่งดีมากๆนะซึ่งถือว่าเฮ้ยรสชาติดีนะครับก็ยังเป็นอเมริกาโน่แบบคั่วเข้มแบบรสชาติแบบได้อยู่นะครับไม่ใช่อ่อนจนเกินไปนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับตรงตามมาตรฐานเลยอ่ะเดี๋ยวตัวต่อมานะครับของดอยไทยบ้างนะ อาราบิก้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับนะโรงคั่วดอยไทยนะครับโรงคั่วดอยไทยนะครับแต่ว่าเป็นปางขอนนะเดี๋ยวลองชิมครับ ความเข้มความฝาดมาเลยนะครับนะก็จะเป็นตัวที่รู้สึกว่า รสชาติมันจะค่อนข้างจะแบนไปกว่าตัวนี้สักนิดนึงนะเพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับคือมันก็ดีใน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 หน้าที่ของมันแล้วอะถ้าเป็นกาแฟคั่วเข้มพี่ตั้มว่าประมาณนี้ถือว่าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแม่จันใต้นะครับมีความพิเศษอะไรบ้าง โอ้กลิ่นดีเลยทีเดียวนะครับ กลิ่นเหมือนวานิลาอ่อนๆนะเออนะครับคาราเมลหรือวานิลาอ่อนๆออกมาเลยนะครับ ก็ดีนะก็ดีนะครับมีความเป็นเมกาโน่คั่วเข้มแบบชัดเจนเหมือนกัน นะครับมีความเป็นเมกาโน่คั่วเข้มแบบชัดเจนไม่ได้แย่เลยนะครับถือว่าดีตัวหนึ่งเลยนะครับแถมกลิ่นหอมด้วยนะขอลองมาดมกลิ่น นะครับสามตัวนี้หน่อย แม่จันใต้จะเป็น ตัวที่เวลาทำเมกาโน่แล้วกลิ่นชัดที่สุดนะครับ แล้วต่อมามาดูของกาแฟดอยแม่สลองกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะครับกาแฟดอยแม่สลองแต่ดอยแม่สลองเขาจะเป็นกลิ่นแบบ แล้วแต่คนชอบนะครับแต่พี่ตั้มจะไม่ค่อยชอบนะครับเขาเขาจะมีกลิ่นเอกลักษณ์ดีนะสำหรับใครที่อยากจะทำกาแฟให้ร้านของตัวเองมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์อะไรแบบ มีความพุ่งนะครับมีความพุ่งมีความแหลมนะครับมีความแบบเป็น acidity ที่มันแบบชัดขึ้นมานะครับค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้พี่ตั้มบอกก่อนนะครับใน position ที่พี่ตั้มทำกาแฟด้วย log นะครับแล้วก็ ratio ต่างๆเนี่ยคือเหมือนกันนะครับซึ่งใครเนี่ยนะครับเอาไปปรับใช้เนี่ยก็อาจจะสามารถทำให้กาแฟตัวนั้นเปรี้ยวกว่าตัวนี้ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่วิธีการของแต่ละคนสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ใน position เดียวกันนะมีตัวแปรเหมือนกันเนี่ยนะครับ ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้นะก็เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าด้วยส่วนของอโรมาเนี่ยนะครับพี่ตั้มก็คิดว่าในกาแฟทั้งสี่ตัวเนี่ยมีความโดดเด่นของอโรมาที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆเลยนะก็เป็นข้อพิจารณานะครับสำหรับใครที่อยากจะ ลองเอาไปใช้นะครับทั้งสี่ตัวนี้คือดีทั้งทั้งทั้งสี่ตัวเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองไปทำกาแฟนมนะครับเดี๋ยวลองทำดูแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันอ่ะก็ชงเป็นกาแฟนมนะครับเป็นเอสเย็นมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับดูทางกายภาพก่อนนะครับสีที่เข้มๆหน่อยนะครับก็จะเป็นสองตัวนี้นะครับก็จะเป็นปางขอนนะครับ โรงคั่วดอยไทยนะครับกับแม่จันใต้นะครับโรงคั่วมังกี้คอฟฟี่นะก็ก็จะเป็นสีเข้มที่สุดนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แตกต่างกันจนเป็นนัยสำคัญนะครับเพราะว่าจริงๆมันก็ไล่ระดับการคั่วพอๆกันนะครับรองลงมาก็จะเป็นเนี่ยตัวของตัวกาแฟดอยแม่สลองนะครับซึ่งมันก็เห็นได้ชัดตั้งแต่กายภาพตั้งแต่ตัวเมล็ดแล้วแหละนะครับว่ามันมีน้ำมันออกมาค่อนข้างเยอะนะครับในสองตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรตรงนี้สำคัญกว่านะเดี๋ยวมาดูเอสเปรสโซ่แก้วนี้ก่อนนะครับ ต้องบอกว่าเอสเย็นนะดีทีเดียวนะครับเป็น เป็นกาแฟที่พี่ตั้มรู้สึกว่าเฮ้ยกินง่ายนะมีการแบบ พุ่งจี๊ดจ๊าดไปทางหนึ่งทางใดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ ปางขอนดอยไทยนะ อืม นะครับก็ดีนะครับก็อยู่ใน position ที่แบบว่าเฮ้ย มันค่อนข้างจะมีความแบบ acidity จี๊ดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับความเข้มเนี่ยมันมีแบบ body ที่แบบรู้สึกรู้สึกไม่ได้รู้สึกถึงความไหม้นะฮะแต่มันมีความขมขึ้นมาแบบ แบบพุ่งขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็มี after taste ที่ค่อนข้างจะแบบอยู่ในคอนานกว่านะครับในตัวแรกนะครับอ่ะมาตัวที่สองนะครับแม่จันใต้บ้าง นะครับ ตัวนี้นะครับที่บอกว่าพบอเมริกาโน่นะครับได้กลิ่นของตัว คาราเมลเนี่ยตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่การทำอเมริกาโน่นะครับตอนนี้พอมาทำเอสเย็นบ้างเนี่ยนะครับกลิ่นมันเริ่มจางๆไปแล้วนะครับอาจจะโดนนมกบไปนะ เดี๋ยวมาลองดมแต่ว่ามีนะครับเออเอาเข้าจริงก็มีนะมีความเป็นอาราบิก้าแบบพุ่งจี๊ดขึ้นมาแบบที่พี่ตั้มเคยกินนะครับพุ่งจี๊ดมากกว่าสองตัวแรกนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวที่ตัวสุดท้ายนะครับของดอยแม่สลองกันบ้างนะ อ่ะก็สรุปนะครับสำหรับสามตัวนี้นะครับก็คือความต่างมันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับส่วนกลิ่นเนี่ยก็จะมีบ้างนะครับในแม่จันใต้ก็จะพบกลิ่นอ่อนๆนะครับในส่วนของคาราเมลในส่วนของวานิลาอะไรแบบนี้นะครับแม่จันใต้ยังมียังมีอยู่นะ ในขณะเดียวกันนะครับของดอยแม่สลองนะครับก็มีกลิ่นเฉพาะของเขาอีกส่วนดอยไทยก็กลิ่นก็จะลองลองลงไปนะครับแต่ส่วนของรสชาติเนี่ยนะครับก็ถือว่าความเป็นอาราบิก้าแบบชัดๆนะครับอาราบิก้าแบบคั่วเข้มนะในส่วนของตัว dry process นะครับของ Popular Coffee Roaster เนี่ยนะครับค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ในส่วนของการที่แบบมันไม่ได้พุ่งมากขนาดนั้นนะครับเป็นเอสเย็นที่กินง่ายมากๆนะ กินแล้วมันเหมือนเป็นคั่วกลางอ่ะนะครับมันไม่ได้เป็นคั่วเข้มนะครับถ้าใครชอบกลิ่นหอมๆนะครับไปแม่จันใต้เลยนะครับถ้าใครชอบอะไรที่มันแบบไม่ต้องเข้มมากนะครับมีความหลากหลาย มีกลิ่นที่ค่อนข้างจะดีนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ทำเมนูเมกาโน่ในกลิ่นดีมากๆด้วยนะครับก็ไปปางขอนตัวนี้ได้นะครับหรือใครต้องการแบบลักษณะของกาแฟเข้มๆนะครับอันนี้แบบ local หน่อยนะครับ นะชาวบ้านจะชอบนะครับรวมถึงพี่ตั้มด้วย <laughs> ก็จะชอบเนี่ยเข้มๆเนี่ยก็จะไปสองตัวนี้ได้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้นะครับเราก็ต้องเลือกกาแฟสี่ตัวนี้นะครับว่าชอบแบบไหนนะครับให้เหมาะกับร้านของคุณนะครับหรือว่าใครที่อยากจะลองไปทำกินเองที่บ้านนะครับก็ลองดูตัวนี้เป็นข้อพิจารณาดูให้ท้ายคลิปนิดนึงแล้วกันนะครับรู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็เดี๋ยวพี่ตั้มจะเก็บเอาไว้ดูด้วยนะ <laughs> ตอนพี่ตั้มลืมนะครับคืออย่างนี้กาแฟแต่ละตัวเนี่ยมันมีความพิเศษเป็นข้อดีที่เราเอามาพิจารณาในการทำกาแฟให้ดีแล้วก็มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นได้เลยเดี๋ยวเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวปางขอนนะโรงคั่วดอยไทยอย่างที่บอกนะครับคือเมล็ดมันมีความแบบถ้าเป็นคั่วเข้มนะเฉพาะคั่วเข้มนะครับก็จะมีความแบบเงามากๆความเป็นน้ำมันออกมาเลยคือข้อดีของเขาเนี่ยพี่ตั้มว่าเวลาทำพวกกาแฟที่เป็นกาแฟนมเนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะสู้นมไม่ได้ก็ก็มีความที่แบบสู้นมแบบสบายๆแล้วจริงๆแล้วเขายังมีคั่วเข้มพิเศษอีกนะครับแต่พี่ตั้มคิดว่าพอคั่วเข้มพิเศษเนี่ยพี่ตั้มว่า มันมันก็เยอะเกินไปนะครับเอาแค่คั่วเข้มเนี่ยพี่ตั้มว่าว่าเอ้ยก็ว่าก็โอเคแล้วนะคือมันสู้นมได้แน่ๆรวมถึงรสชาติถ้าเอามาทำเป็นอเมริกาโน่แบบอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียวๆเนี่ยพี่ตั้มก็คิดว่ามันมีเอกลักษณ์ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับมีความพุ่งทะยานของตัวรสชาติเดี๋ยวค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวคือมันสามารถที่จะเอาไป blend นะตอนนี้นะครับคนก็นิยมเอาไป blend กับตัวโรบัสต้าใช่ไหมจริงๆแล้วก็ blend กันมานานแล้วนะนั่นกับโรบัสต้าที่มันมีความหอมมีความนุ่มละมุนรวมถึงอาราบิก้าที่มีความพุ่งทะยานอะไรแบบนี้นะครับเอาไปผสมรวมกันเนี่ยพี่ตั้มคิดว่ามันดีมากเลยทีเดียวตัวนี้เอาไปผสมเนี่ยความเป็นอาราบิก้าของเขาเนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับทำให้ตัวกาแฟตัวนั้นมีความโดดเด่น ออกมาโดยที่แบบมันไม่เสียความเป็นอาราบิก้าที่แบบเข้มๆพุ่งๆไปนะครับพี่ตั้มว่าตัวนี้โอเคมากๆนะครับกับการเอาไป blend หรือถ้าใครอยากจะกินเป็นแบบ single origin พี่ตั้มก็ว่าเขาไม่ผิดนะครับเพียงแต่ว่ารสชาติมันค่อนข้างจะไปในแนวเส้นตรงเกินไปนะครับมิติมันค่อนข้างจะน้อยนะครับถ้าเอาไป blend เนี่ยจะดีมากๆนะครับจับไปเป็น สามสิบ สามสิบ เจ็ดสิบ อะไรเงี้ยเอาตัวนี้ไป blend แค่สามสิบเนี่ยมันยังได้เลย มันมันแสดงถึงความเป็นอาราบิก้าได้แบบชัดเจนมากๆนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมตัวต่อมาบางขอน Coffee Roaster นะครับคือทำมาออกมาได้ดีมากๆในคลิปนี้นะครับมีความแบบ เป็นเอกลักษณ์แบบ dry process นะเนี่ยเขียนชัดเจน dry process นะครับคือโคตรดีนะครับเป็นการทำกาแฟที่แบบว่า พี่ตั้มว่ามันค่อนข้างจะให้ กลิ่นที่ค่อนข้างจะดีมากๆนะถ้าใครไปกินอเมริกาโน่นี่โคตรดีเลยนะครับตัวนี้เนี่ยคือสามารถทำทั้งอเมริกาโน่ก็ได้ทำเป็นกาแฟนมก็ดีเพียงแต่ว่ามันอาจจะพอเป็นกาแฟนมเนี่ย การสู้นมของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าตัวเมื่อสักครู่นี้นะคือถ้าเอาไปทำเป็นแบบตัวเอสเย็นอะไรอย่างเงี้ยบางคนที่ชอบกาแฟที่มันพุ่งๆเข้มๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็อาจจะ drop ๆลงไปสักนิดนึงนะอ่าแต่ว่ามันไม่ได้แย่เลยนะครับกับคนที่ชอบรสชาติที่มันนุ่มกลมกล่อมอันเนี้ย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสามารถทำกาแฟอเมริกาโน่ได้อร่อยมากๆเลยมีความเป็นมิติที่หลากหลายทำให้การกินเอสเปรสโซ่เนี่ยไม่ได้ออกไปในแนวขมอย่างเดียวนะครับมันมีรสชาติอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะครับพี่ตั้มชอบมากๆถ้าให้ตัวนี้เป็นตัว number one ของคลิปนี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่อย่างที่บอกนะครับมันมีข้อดีนะครับ ก็ตามมาด้วยข้อเสียนะครับคือเวลาเอาไป blend กับตัวอื่นๆเนี่ยพี่ตั้มคิดว่ามันไม่เหมาะยิ่งไป blend กับพวกโรบัสต้าพวกกลางอะไรแบบนี้นะครับมันจะยิ่งทำให้การไปทำแบบเอสเย็นอะไรอย่างเงี้ยจะไม่เข้มข้นลงไปอีกได้นะครับรวมถึงมันมีกลิ่นที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะครับถ้าเอาไป blend กับตัวอื่นก็เสียของนะ <laughs> คือรสชาติมันก็จะตีกันไปหมดนะก็ก็อาจจะ blend ไม่ดีนะครับถ้ามันเป็น single origin แล้วก็ถ้าชอบกาแฟที่ไม่เข้มมากนะครับทั้งๆที่เขาบอกว่าเป็นคั่วเข้มแล้วนะเห็นไหมเนี่ยเขาลงว่าเป็น dark แล้วนะตัวต่อมานะครับแม่จันใต้โอ้โหตัวนี้นี่พี่ตั้มก็เพิ่งลองนะครับดีมากๆเลยนะครับเปิดมิติใหม่กับการกินกาแฟอาราบิก้านะครับของไทยนะซึ่ง มันมีอโรมาที่ดีมากๆนะครับตอนที่เป็นเมล็ดเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่พอลองเอาไปบดด้วยเครื่องบดที่ดีซะหน่อยบดเป็นระดับเอสเปรสโซ่ที่พี่ตั้มทำนะแต่บดแบบอื่นก็น่าจะดีกว่าไม่รู้นะครับอันนี้เท่าที่ทำนะครับคือกลิ่นของมันออกมาเลยนะครับเป็นกลิ่นวานิลาคาราเมลแบบติดจมูกเลยซึ่งเฮ้ยดีเวอร์ดีโคตรนะครับในราคาที่ดีมากๆแต่ว่าแนะนำให้ซื้อเป็นกิโลมันจะถูกกว่าถ้าซื้อเป็นสองร้อยกรัมเนี่ยจะเฉลี่ยแล้วกิโลละหกร้อยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างจะสูงไปสักนิดนึงทำได้ทั้งเมกาโน่เมนูกาแฟนมด้วยลาเต้คาปูมอคค่า เอสเย็นเนี่ยพี่ตั้มว่าเฮ้ยมันก็มีเอกลักษณ์อะครับแต่ว่าด้วยกลิ่นของมันก็จะ drop ลงไปสักนิดนึงถ้าสำหรับใครที่ชอบทำอเมริกาโน่ด้วยนะครับทำตัวกาแฟนมด้วยเนี่ยพี่ตั้มก็แนะนำเป็นตัวแม่จันใต้ตัวนี้ก็ได้นะครับทำได้ทั้งสองอย่างหลากหลายแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะอ่อนเกินไปเหมือนตัวเมื่อสักครู่นะครับอาจจะสู้นมไม่ได้เท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าตัวนี้แน่นอนนะครับสู้นมได้ด้วยคือดีเลยนะครับเหมาะกับการทำกาแฟที่หลากหลายนะครับถ้าใครคิดว่าอยากจะได้เมล็ดกาแฟแบบแบบเดียวนะครับไม่ไม่อยากจะเปลี่ยนเมล็ดกาแฟมากพี่ตั้มก็แนะนำเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนะดีนะครับแม่จันใต้นะครับอ่ะตัวต่อมาครับท้ายนะครับอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของดอยแม่สลองกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มจะขึ้นรูปไว้ดีใส่กระป๋องมาแล้วนะครับเนื่องจากตัวตัวซองกาแฟเขาไม่ใช่เป็นแบบซิปอะพอตัดออกมาแล้วมันก็ต้องหากระป๋องใส่แต่ว่าราคาเนี่ยดีมากๆดีที่สุดในสี่ตัวที่เรารีวิวกันไปในวันนี้นะครับกิโลละสามร้อยบาทนะเออนะครับก็ถือว่าได้สนับสนุนคนที่ทำกาแฟและวิสาหกิจชุมชนนั้นด้วยนะครับนะดอยแม่สลองใช่ไหมถ้าพูดผิดขออภัยนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูงถ้าใครอยากจะทำอาราบิก้าที่แบบอยากจะได้กลิ่นรสสัมผัสอะไรที่มันแตกต่างกว่าตัวอื่นๆอะไรแบบนี้แล้วเน้นด้วยต้องชอบด้วยนะครับเพราะกลิ่นเขาเนี่ย มันถ้าถ้าคนชอบก็จะชอบเลยอ่ะถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะครับพี่ตั้มก็จะรู้สึกว่ามันมันกลิ่นมันไม่ค่อยคือไม่ค่อยชอบอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้มาก็คือสามร้อยบาทเนี่ยเป็นราคาที่เอาไปทำกาแฟแบบขายเนี่ยได้กำไรดีจังเลยนะเมล็ดกาแฟที่มาเนี่ยก็ค่อนข้างจะใช้ได้ไม่ได้แย่มากก็สู้นมได้นะครับทำเป็นเมนูได้หลากหลายครับคือมันก็ค่อนข้างจะดีนะครับถ้าคุณชอบกลิ่นของมันนะนะ
อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอชิ่งไปก่อนนะครับเดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสก็จะนำกาแฟมารีวิวให้ดูอีกนะครับนะสำหรับกาแฟทั้งสี่ตัวนี้ก็ดีดีทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสพี่ตั้มก็อยากแนะนำให้ไปลองด้วยตัวเองนะก็น่าจะแบบเห็นได้ชัดเจนมากกว่านะครับหรืออาจจะไม่ได้ตรงตามนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าวันนี้พี่ตั้มสรุปไว้คร่าวๆก่อนนะครับเผื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจที่จะซื้อกาแฟนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอชิ่งไปก่อนนะสวัสดีครับผม